ไม่ อย่าไปบวกอย่าไปปะทะ หาจังหวะสองให้ดีที่สุด ทำยังไงถึงจะได้เป็นจังหวะสองอ่ะ อ่ะตัว เริ่ม โต้ดิโต้ดิเห็นไหม โต้ยังไงโต้จะได้เร็วที่สุดโต้ยังไง โอ้ย หน้าก็ได้หน้าก็ได้ที่เราคิดว่าเร็วที่สุดประมาณนั้น ได้เข้ามาอีกมาอีกเข้ามาจี้กันหน่อย เอ๊ะเขาพูดแล้ว ได้เออมึงพลิก มึงจะไปต่อยที่ดังคืนมันเป็นไปไม่ได้หรอก เร็วเร็วทำไปเร็ว ไอ้เปลี่ยน ขาหน้านะขาหน้า คนดูเขาต่อยจีนนะขาหน้า หาสเต็ปออกนะ ไปเร็วตัว เร็วเฮ้ย พร้อมกัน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 
อ่า เอาลงไปลงไป อยู่ในความได้ความเครียด อยู่ที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ออกไปพร้อมกันที่เขาเข้ามาเขาเข้ามาก็ไปขาขึ้นพร้อมกันนะเออนั่นแหละ ไม่มีใครเข้าไปต่อยปุ๊บมันจะยืนไอ้ยืนอยู่ให้เตะไม่มีหรอกพร้อมกันพร้อมกัน
สี่หกแปด
ฝึกให้ได้ฝึกพร้อมกันนะคุณจะไหวดีสเต็ปออกดิ ได้แบบที่เขาขอเข้ามาน่ะ โอ้ย เห็นไหมถ้ายังไม่ออกมันก็เลยไปนู่น